มดีแห้งยังว่าก็ยังว่าหายทั้งหายทั้งคนก็หลายแต่มันหลายแม่แต่ทหารบาก็เผือบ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 โอ้ย
อืม
ก็ยังว่าครอบครัวอังครอบครัวอังอังสีเขียวๆก็วุ่นวัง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 ลง้
โอ
มาคือลงมาหาอัง
หาแม่นวล
หาอังอังอังพ่อเจ้าอยู่หัว
อื
ราชการคือคือเก่า
ม อ่ะก่อนจะเว้าคลิปกะกราบสวัสดีครับ
เพิ่นก็ยังว่า
คุณแม่นวลกราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เว้าเป็นตาย้านเนาะครับผมเนาะ
ยังว่า
เจ้าที่เจ้าทาง
บ่ย่างหรอกย่างให้จังดีกว่า
บ่ บ่
โอ้ดีก็มา
อ
อืม
ื มเอาเอาเอาเว้าเบิ่งซั่นสิดีหรือสิย้านเอาแม่เว้าเบิ่ง
ดีกว่าอืม ดี ดีก็บางก็ว่าโอ้ยว่าจังว่าเฮ้อก็ไปพ่อก็ไปพ่อก็น้องเจ้าของแต่ว่าก็บ่แม่นน้องเจ้าของไปอย่างเงี้ยคนมันหลายแฮงไปข้างนึงแบบเพิ่นก็อวยหลังใส่เนาะอวยหลังหลังใส่เพิ่นก็บ่ว่าเฮ้ยงามกันแข่งกันถือก็บ่เคยว่าพยายามเห็นเห็นกับเพิ่นก็ผู้หนึงอะก็บ่แม่นบ่แม่นอันบ่แม่นคนเฮาหรอกคนผีไปเบิดนั่นล่ะ
ครับ
แม่นตรงอ่ะ
อื
เพราะว่าเพิ่นบ่เว้านำเฮา
ม บ่หันข้างใส่เราเลย
เพิ่นก็มาเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แล้วอะเพิ่นก็เฮ็ดจั่ง้ซี้ใส่เฮาเขาก็กลายไปตรงของแนวข่อยอันเห็นพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นประทานอันเพิ่นสิจากอันเสียชีวิตนั่นนะรัชกาลที่เก้านี่เพิ่นเอิ้นว่าพ่อหลวงรเก้า
โอ อ๋อพ่อหลวงรเก้า อืม
อืมยังว่า
ครับ
บาดนี้โอ๊ยว่าซั่นว่าคนมันคือหลายแรงแท้ว่าซั่นว่าโอ๊ยหลายก็หลายเบิ่งว่ากูสิเฮ็ดจั่งใดถ้าถ้าอันถ้าเบิ่งคนอีกเบิ่งก็ผู้ใดสิมาแหน่หลายๆคนก็มันคือโพดคือหลายแท้ว่าซั่นว่าเว้า
อื
เพิ่นก็เฮ็ดห้องมองอันอันเรือนคนน่ะเพิ่นว่ามันบ่งามบ่จบบ่งามแรงหลาย
ม ครับ
เพิ่นก็ไปซื้อกระจกใหม่มาใส่เป็นสองชั้นเลยมีแต่กระจกก็ยังว่า
เรือนหลังนั้น
เรือนหลังนั้น
อืม
ก็ยังว่าเรือนหลังนั้นบาดบาดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกระจกกระจกเป็นเป็นสองชั้น
ครับ
เป็นสองชั้นบาดเพิ่นก็เป็นเป็นคืออันคนเป็นเป็นบ้านเรานี่ล่ะ
เป็นบ้านเรานี่ล่ะเป็นแต่ว่าเป็นสองชั้น
เออ เป็นสองชั้น
อืม แต่ว่ามีแต่กระจก
มี มีแต่กระจกอย่างเดียวบาดนี้โอ๊ยจั่งใดบาดนี้คนก็คือหลายแท้ก็ง้อกูอีพ่อเอ้ยเฮ็ดจั่งใดข้อยคือสิเห็นผู้ข้าสิเฮ็ดจั่งใดน้อผู้ข้าคือสิเห็นน้อว่าซั่นว่าทั้งมือทั้งงบงำเด้ย้านบ่ได้ได้เห็นหน้าผู้เพิ่นพระสารีภพนั่นน่ะ
อืม อ๋อ ครับ
ก็ยังว่าย้านบ่เห็นศพเพิ่นว่าจั่งซั้นเออบาดก็คือคือคือทหารน่ะคือคือคือเข้าไปบาดนี้โอ๊ย เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นพระคนก็งอเพิ่นก็งอนอยู่แม่นบ่ล่ะ
อื
งอนอยู่
ม
ก็แนมเห็นเพิ่นเกลือนั่งมาคนหลายแห้งนั่งว่า
แม่นวล
มีแต่ทหารหลายแห้งกว่า
<clears throat>
อืออันคอปเตอร์หยังก็อุ้ยแต่ไม่หลายทหารหลา
วุ่นวันวุ่นวันอยู่
ยวุ่นบังบังอยู่เพิ่นลงลงเพิ่นเพิ่นลงพุ่นละเชือกเชือกเชือกเพิ่นไว้น่ะ
ครับ
ก็ยังว่า
อืม
หมู่เพิ่นก็ว่าทั้งไห้ทั้งหยังไห้นำแหมแบบบ่ว่าสงสารเพิ่นฮักเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ ครับ แม่น
เออฮักเพิ่นแรงว่าจั่งซั้น
อืม
ผู้ใดก็เหงาไห้นำเด้
ค่ะ
ผู้ใดก็ได้แม่ก็อั่งเห็นเขาไห้ก็น้ำตามันก็ไหลมาแต่ไสก็บ่รู้คือกัน
อืม
พากันไห้เข้าสองคนผู้หญิงสองคนก็น้ำตาเพิ่นก็ไหลเพิ่นบ่เว้านำดอก
อื
ก็ยังว่า
ม
เพิ่นบ่เว้านำเลย
ค่ะ
แต่ว่าเห็น
แต่ว่าน้ำตาเพิ่นก็ไหลอยู่
น้ำตาไหลเบิดทุกคน
อื
อัน
ม
อัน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 ทหารน่ะก็ทั้งอันทั้งไห้ทั้งอิหยังน่ะงอแงเป็นระยะเป็นแสงเป็นแสงอยู่งอ
ครับ
มันคนไม่หลายแห่งมีแต่ทหาร
ครับ อื
ทหารนี่หลายแห่งแต่ผู้หญิงก็มีสองสามกับแม่นี่ล่ะ
ม อืม สามคนกับแม่นวล
เออ แม่
อืม
ก็ยังว่าอื้อแม่ว่าแม่ก็ไปเบิ่งแล้วเนาะไปเบิ่งแล้วโอ๊ยผู้ขาคือคือใจอั่นผู้ขาคือดีใจแรงจังน้อบ่บ่เคยอั่นเห็นจั่งซี้จักเทื่ออีพ่ออีแม่เอ้ยทั้งตบทั้งนบทั้งเว้าเดะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเว้าทั้งไห้พร้อมเดะ
ค่ะ
เพิ่นก็ยังว่าเบิดทุกคนเอาโลดว่าจั่ง
บ่คิด
ค่ะ
ซั้นค่ะ
ค่ะ
เห็นจั่งซั้นก็ดีใจบาดแนม
บ่คิด
อืม
ไปแต่ว่าหั้นแนมไปเบิ่งคักคักก็ว่าหึเด็กน้อยเป็นหยังจั่งเฮียงเพิ่นน้อก็ว่าเด้บาดเด็กน้อยทางนี้ก็เด็กน้อยทางนั้นก็เด็กน้อยเพิ่นอยู่กลางเด้บาด
อืม อืม อืม
ก็ยังว่าบาดเห็นจั่งซั้นแล้วก็ค่อยเอาน้ำตาเช็ดน้ำตาออกย้านคนเห็นย้านว่าเพิ่นหั้นว่าอย่าไห้นำเพิ่นเด้ออิหยังนี่นะเว้ากันนะบ่เพิ่นเว้าว่าแต่พวกทหารอิหยังนั่นน่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อย่าเว้าอั่นอย่าอันนำเพิ่นอยู่ซื่อซื่อว่าจั่งซั้นซะอือก็ยังว่าเพิ่น
อืม
สวรรคตก็ยังว่า
อื
รัชกาลที่เก้าว่าโอ๊ยแม่ก็มันดีใจแรงหลายบาดเอากลับมาบาดงวกออกบาดงวกมางอกงวกมาบาดอีสองคนน่ะเพิ่นก็ว่าหึหยังล่ะเพิ่นว่ามันหยังล่ะมันหยังล่ะมันหยังเรียกบ่เรียกมันตัวใดล่ะว่าซั่นว่าเพิ่นบ่เว้าดอกก็แม่นี่ล่ะเป็นคนเว้าว่าสามศูนย์บ่
ม
เพิ่นก็บ่เว้าเว้ยอยู่ซื่อๆบ่ปากนำ
ถาม ถามก็บ่เว้านำ
อือเพิ่นบ่เว้าก็มันบ่แม่นคนเฮาเนาะมีแต่ผีเบิดเอาแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
มีแต่ผีเบิดหือเพิ่นเขียนไว้ก็ว่าคือสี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 แดงๆวะเลขออกจังซี่บ่ว่าในใจเด้
โอ้ตัวสาม
ในใจเจ้าของอ่ะ
สามศูนย์นั่นเป็นสีแดงเลยบ่แม่
เออเป็นสีแดงวะฮะแม่นอยู่บ่แนมไปมองเพิ่นเขียนไว้น่ะ
ครับ
มันก็ว่าเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งมันหยังจะเอามาขังกลางอุ้ยไม่แม่นอยู่บ่คือคือมึงจังซั่นงอก็เลยว่า
ครับ
เออก็ว่าเฮ้ยกูสิจื่อเอาแล้วว่าอุ้ยพ่อหลวงมาบอกเลยกูคักคักแต่มันอีพ่อเอ้ยแต่มันผู้ข้าก็แฮ่งแต่ทุกข์แฮ่งยากก็บ่เคยฝันเห็นจังซี่จักเทื่อบ่อุ้ยแม่
อื ม
ฮู้แล้วเด้ฮู้คักแล้วเด้บาด
ครับ
บาดนี้ก็ผีผีผีออกผีบอกมันก็คนหลายเนาะอันเอามืองะงะทหารน่ะออก
ครับ
ให้ให้ให้แม่ไปทางผีแม่เด้อลูกหลานแม่สิออกไปทางผี
อืม
แม่ก็คือคือทหารน่ะเขาก็ลบลบลบให้
ค่ะ
ลบลบให้ก็ออกมาเลยแม่ก็หูเมื่อยังว่าโอ้ยยังว่าแกมันดีใจแห้งขนาดโอ้ย
อ๋อ เว้าง่ายๆคล้ายๆว่าคุณแม่นวลนี่ไปกราบพระบรมศพของพระเจ้าอยู่หัวรเก้าที่เพิ่นสวรรคต
แม่น เพิ่นใช้เราโคตรแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าหม้องเพิ่นเอาไว้เป็นผัดเป็นคือจั่งเรือนสองชั้นธรรมดาน่ะมีแต่แก้ว
มีแต่แก้วสองชั้น
อ๋อ ไปเห็นตัวเลข ที่แรกเห็นสามศูนย์นั่นแดงจึ่งครึ่งอยู่
เห็นตัวเลขน่ะ เห็นเห็นเชืองตาคืออันสองคนเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนเองเพิ่นไงแต่เพิ่นบ่บอกว่าแม่เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเป็นคนเขียน
ครับ อ๋อ โอ้ อันคนสิว่า
คนของคนนั่น
สิว่าคนก็บ่แม่นคนว่าซั่นซะ
บ่หือบ่แม่นหยังว่า
ก็สิว่าผีน่ะเนาะเพิ่นเขียนไว้
เออเพิ่นเขียนว่ามันก็กราบมันหยังล่ะก็เลยถามเพิ่น
เพิ่นก็บ่ปาก
ถามว่าอิหยังเพิ่นบ่ปากดอกมันหยังล่ะอันถามถุงซั่นบ่
อ๋อ
บ่ปากอีกคือเก่าแม่ก็แนมเบิ่งเฮ้าจังหยังจังอันเป็นจังซั่นก็เลยว่าแม่บ่ในใจเจ้าของในใจเจ้าของนี่ว่าเพิ่นบอกเลขบ่
ครับ อื
อุ้ยก็เป็นหนึ่งแล้วก็ศูนย์แล้วก็หนึ่งอีกอุ้ย
ม ครับ อ๋อ
ว่าซั่นว่า
หนึ่ง
ก็ยังว่า
หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ สามศูนย์ ครับผม อ
แม่นก็ยังว่า
ื ม
บาด
อ้าว
อืมบาดจังหันก็อันยังมาแม่ก็อยากอยากเมื่อหั่นล่ะก็ยังค่อยๆละให้ให้ให้แม่ออกไปทางเพิ่นเด้อลูกเด้อแม่ก็เขอเขอทหารน่ะ
ออก
เขอเขอออกไปเขาก็เรียกเข้าแม่ก็ออกไปแม่ก็หูเมื่อเลยยังว่า
ครับ ออกมาบิดก็รู้เมื่อเลย
หูเมื่อเลยยังว่า
อืม
แต่แม่งดีใจแฮงยังว่าโอ้ยบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ
คุณแม่นวล คุณแม่นวลก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นผีเขียนให้ครับผม
ยังว่า
ผีเขียนให้ล่ะครับ แนวนี้ลักษณะนี้คล้ายๆว่าเพิ่นเขียนเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นวลล่ะเนาะครับผมเนาะ
แม่น แม่นยังว่า
หนึ่งศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์ครับผมอ่ะคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะแม่เนาะเอาเอาถือเอายกให้พี่น้องได้
จ้า
ครับผม เอฟ ซี เนาะเลขสามตัวครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับกับแม่นวลครับ เอฟ ซี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเลขสองตัวเป็นสามศูนย์สามศูนย์เด้อครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ